สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่รัฐสิพาทุกคนมาหยอดเม็ดแตงโม เอ้ย บ่แม่น หยอดเม็ดขนุนทิ้งไว้ เอ้ย บ่แม่น <laughs> ขอโทษหลายๆ ค่ะ หยอดเม็ดฟักทองทิ้งไว้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า ว่าเม็ดฟักทองเนี่ยมันสิออกบ่ หรือออกประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เนาะค่ะพี่น้อง ในขบวนการของการหยอดแบบธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้องจ๋า หยอดแบบสมัยเก่าเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ขุดหลุมแล้วหยอดเลยเนาะพี่น้อง แล้วพี่รัฐก็สิพรวนดินให้ต้นแตงโมนำเนาะค่ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็สิโหดแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ โหดเพราะว่าอีหยัง มันยาวค่ะพี่น้อง เอาไป ตามพี่รัฐไปเลยจ้าทุกคน เดี๋ยวพี่รัฐสิเฮ็ดเลยเด้อ นี่ เดี๋ยวพี่รัฐจะหยอดไว้เลยเนาะค่ะพี่น้อง นี่พี่รัฐสิหยอดไว้หลุมละ 2-3 เม็ดก็หยอดไว้เลยค่ะพี่น้องจ๋า หยอดไว้เลย ทาหญ้าไปด้วยนะคะ พรวนดินให้แตงโมด้วยนะคะ นี่ก็พรวนดินให้พริกด้วย มาค่ะ ไป วิรัตสิพาไปเบิ่งว่าวิรัตสิเฮ็ดแบบใด คือง่ายแท้วิรัตจ๋า นี่เฮาก็มาขุดหลุมเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ขุดหลุมไว้พอประมาณแค่นี้แหละพี่น้อง หยอดแซมไปเลยกับแตงโมเนาะค่ะเนาะ พอเพิ่นใหญ่ขึ้นมา แตงโม กินแตงโมเสร็จแล้ว เฮาก็กินฟักทองต่อจ้าพี่น้องจ๋า นี่ ขุดบ่ต้องยากเด้อค่ะเด้อ แต่บ่รู้ว่าสิเกิดส่ำใดเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยววิรัตสิหยอดจากหลุมละ 3-4 เม็ดเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยววิรัตสิหยอด นี่คือเม็ดพันธุ์มา เม็ดพันธุ์นี่คือบ่ได้ซื้อเด้อพี่น้อง เอามากินซื่อๆ เอาหยอดจาก 3-4 เม็ดนี่ละพี่น้อง เบิ่งท่าทางก็คือสิบ่สมบูรณ์ปานใดดอกพี่น้องจ๋า นี่หยอดแบบนี้เลย เอาดินถมไว้ นี่ นี่หลุมหนึ่ง หยอดไปเลย หยอดบ่ต้องเสียดายมันพี่น้อง ตื่น มันอันนี้ขึ้นมาพี่น้องก็ค่อยถอนออกเอา นี่เห็นบ่ มันอยู่ใกล้แตงโมพี่รัตเลย กินแตงโมแล้วก็กินฟักทองต่อ <laughs> พี่น้องเอ้ย พี่รัตสิเกิดให้บ่ล่ะพี่รัตจ๋า เกิดบ่เกิดบ่รู้ดอกพี่น้องจ๋า เฮ็ดไปโลด อันใดมันมีความสุขพี่น้องเฮ็ดไปโลด <laughs> ปลูกไว้คนอื่นกินก็ได้ ปลูกไว้แบ่งคนอื่น แบ่งปันคนอื่นไปพี่น้องจ๋า ชีวิตคนเฮามันบ่แน่นอนดอก เกิดมานะพี่น้อง เดี๋ยวมันก็ดับสูญพี่น้องจ๋า เนี่ย จักว่ามันตรงบ่หรือบ่ตรงก็บ่รู้ บีบมันแล้วก็แปะเล็บแซบอยู่ แต่เห็นว่าหน่วยที่มันกินแล้วมันมันเนาะพี่น้องเนาะ พี่รัตก็เอามาหยอด พี่รัตน่ะบ่ข้ามเดือนข้ามวันคือเพิ่นดอกพี่น้อง บ่เก็บไว้ว่า เออ ตากให้มันแห้งแล้วพี่รัตก็เอามาโลด <laughs> นี่ 3-4 เม็ด จักสิเกิดบ่เกิด เดี๋ยวพี่รัตสิมาอัปเดตอีกเทื่อนึง อันนี้บ่ได้ซื้อจากกันกระป๋องเด้อพี่น้องเด้อ นี่ หยอดไปโลด สามสี่ต้น หลุมละสามสี่ต้น หยอดไปเลย เกิดขึ้นมานี่กะ ไปบัดนี้ เวลาเฮ็ดหลุมไว้ใส่แน่ เอ้า มื้อนี้มืดคักแล้ว เฮ็ดหลุมไว้ตรงแปลงผักนำเนาะค่ะพี่น้องจ๋า กินผักเบิดแล้วก็กินฟักทองต่อเลยบัดนี้ มือ นี่ หยอดไปเลย เห็นบ่ ง่ายๆ สไตล์วิรัต เบิดแล้ว หลุมละ 2 เมตร 3 เมตร อ่ะ นี่หลุมหนึ่ง นี่ล่ะ นี่ก็อีกหลุมหนึ่ง จักขึ้นบ่ขึ้น เหลือบ่เนี่ย นี่หลุมหนึ่ง เดี๋ยวนะ มีดก่อน มือหนึ่งก็ถืออันโทรศัพท์ บ่ได้เอาอันขากล้องมา ยากแน่จักหน่อย เอ้า บ่รู้จะสิเกิดบ่เกิด เอ้า ใส่ไปโลดสามเม็ด ถมเลยค่ะพี่น้องจ๋า ถมไว้ ขึ้นมากะถือว่าโชคดี บ่ขึ้นก็เอามาใส่ใหม่พี่น้องจ๋า ซื้อมาปลูกใหม่ <laughs> นี่เรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวมื้อแลงฝนก็ตก เหลือหลุมหนึ่ง เหลือเม็ดเดียวขอรอ นี่เม็ดเดียว ขึ้นหรือว่าบ่รู้ นี่ปลูกใส่สวนผักนี่ล่ะพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆ สำหรับน้ำใจที่มีให้เด้อพี่น้องเด้อ พี่รัฐคือเฮ็ดคลิปโหดแท้ แม่นจ้า พี่รัฐเฮ็ดคลิปโหดมากเลยเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดทนเบิ่งได้นี่ก็ โอ้ สุดยอดมากๆ ถือน้ำใจเลยเด้อค่ะพี่น้อง นับถือน้ำใจแฮงเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ สำหรับคนที่เบิ่งจบเนาะพี่น้องเนาะ คนที่มักเกษตรล่ะค่ะพี่น้องจ๋า คนที่แบบว่า โอ้ย พี่รัฐมาเจอคลิปพี่รัฐยามใดบ่อยากเข้าพ้อเลยเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นี่ผลงานของพี่รัฐเนาะค่ะพี่น้อง นี่ผลงานพี่รัฐใกล้สิได้กินแล้วเนาะพี่น้องจ๋า เอาขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอให้สุผู้สุคนมีความสุขหลายๆ พบพ้อพบพานกับสิ่งดีๆ ในชีวิตเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้วันที่ 28 เนาะค่ะ เดือน 8 เนาะพี่น้องเนาะ ปี 2004 เด้อค่ะพี่น้อง พี่รัฐมาปลูก หยอดเม็ดฟักทองไว้เนาะ แซมกับแตงโมเนาะพี่น้องจ๋า กินแตงโมเสร็จแล้ว ต่อด้วยฟักทองพี่น้องจ๋า กินฟักทองเสร็จแล้วสิต่อด้วยแตงกวาบ่เนาะพี่น้องเนาะ หรือถั่วฝักยาวก็เบิ่งต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เอาปลูกไปเรื่อยๆ แซมไปเรื่อยๆ นี่แหละพี่น้อง เฮาสิได้รู้ว่าพื้นที่น้อยแค่นี้เราจะปลูกอะไรได้บ้างเนาะพี่น้อง ตอนนี้พี่รัฐลงไปก็คือมีพริกเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็มีแตงโมเนาะพี่น้องจ๋า แล้วก็สับวางด้วยตะไคร้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งว่าสิได้กินบ่เนาะพี่น้องเนาะ พื้นที่เล็กๆ น้อยๆ แบบนี้แหละพี่น้องจ๋า ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ที่สุดเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ โชคดีมีชัยเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ ทุกๆ คน